สวัสดีครับผมพบกับเราช่อง Elephant Thailand นะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตโรงพี่แซมโรงช้าง ก็เหลือ พรุ่งนี้ลาดพื้นนะนี่เขาเตรียมที่แล้วนะครับ นี่ก็ไวเมดสำหรับ วาง นี่แล้วนี่ก็คือระดับพื้นนะครับ ระดับพื้นปูน ลาดเอียงไปนู่นนะ ไปฝั่งนู้น ปูนลาดเอียงไปนู่น อันนี้ปูนมาพรุ่งนี้ครับ ปูนมาพรุ่งนี้ ไม่เป็นลูก ว่าจะหนองโจรจริง เห็นเขามอง ตกใจหมด อันนี้นะ เป็น ท่อน้ำไหล แต่เดี๋ยวลาดพื้นเสร็จจะตัด ครึ่ง ตัดครึ่งให้มัน น้ำไหลลงนู่น
มันจะฟังพิมพ์ตัดไปครึ่ง
อ๋อเขาทำเป็นอย่างนี้เองเหรอ
อ๋อ
แล้วสร้างเงี้ยวก็ไหลมาใส่นี่นะ
มันจะตันไหมอะ
ฮะ
ก็เอาในตามในเดี๋ยวเอาน็อตยิ่งจากน็อตตรงนี้ที่เฮ็ดตะแกรงไว้ให้
แต่ว่ากลัวดินมันค้างตันอยู่ดี
มีตะแกรงด้วย
กลัวดินไง
เอาดาบปูนแล้วเตมีดินบ่
อ๋อ ดินมากับช้างเหรอตัวช้างอ่ะมันมีอยู่นิดหน่อย
มี ไม่ตันเนาะมันใหญ่อยู่ ตันกับน้ำที่
อัดเอา ดันหอ
ตันเนาะมันแต่น้ำเงี้ยวคือหมูดินเขาก็ฉีดคือ
นึกว่าจะทำเป็นแบบท่ออย่างเงี้ย แล้วก็มีตะแกรง
เอาหน้าผู้สาวมาหาวะ ปากนีนี่ อ๋อแล้วเอียงไปนู่น ตรงนู้นที่ว่าจะทำเป็นที่ล้างช้างเลยนะ ที่ล้างช้างตรงนี้
ทำมันก็พ่อว่าล้างจานคือ
คอยหน่อยไปเหมือนขึ้น อ๋อให้มันเชียงไว้นี่ป่ะ
กันตัวล้างทำมันก็พ่อว่าล้างยังไงสิ
อ้าวมาหอดแกงแก่ป่ะ เอาแล้วหอดหนีแล้วสั่ง ไปเต้หมดเลย
นั่นแหละฮอดเอง กายย่านเขาเฮ็ดลงน้ำบ่ล่ะ
เดี๋ยวจะให้เขามาขุดตรงนี้ออก
นี่คือที่สั้นท่อนี่นะนี่
จะให้เขามาขุดเพราะว่าดินเนี่ย มันบ่จำเป็นนะขุด
เฮียนเฮ็ดเป็นลงน้ำเฮ็ดที่ซ้ำนี่ล่ะนี่ซ้ำไม่เมตรนั่นล่ะ ท่อนี่ ล่าง
เราเนี่ยมันไหลมาอย่างนี้แล้ว
เห็น ล้างแค่นี้แล้วนี่ ทางนี่ก็ให้มันถูอยู่นี่
เฮ็ดอันนี้เลย นี่ วันนี้เสร็จแล้วบอกแค่นี้บอกวันนี้
นั่งไม่เห็น
อะไรคุณบอกว่าคุณจะใส่เหล็กตรงนั้นอะ
พรุ่งนี้
ใส่เดี๋ยวเขาก็ใส่ให้ ใส่กันตรงนั้นเดี๋ยวก็ใส่ให้ เอาลาดพื้นอยู่
พรุ่งนี้โทรเช็ค
โทรยังโทรเสร็จแล้ว
ย่าง
เอา
เดี๋ยวเช็ค
เขาเรียกอยู่ดอกวะเนี่ยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
จ้างเขามาว่างนะต้องโทรมือนี้
ส่วนตรงนี้ก็ที่นอนนะครับที่นอนควานครับนี่ ที่นอนคนไม่ใช่นอนช้าง
ว่าที่ควรแซมสั่น
โบดินอีกรถหนึ่งมั้งเนี่ยมึง
นะว่าที่ควรแซมมี่
ผูกได้เอามาบ่ผูกตัวนั้น
ก็จะผูกรัดไม่ต้องมีอะไรอยู่ประมาณนี้นะ
ฮะ บ่ผูกตัวนั้นก็ได้นะ
เจ้าหน้าที่เฮ็ดไว้ไว้เนาะ
อะไรคือผูกรัด
ผูกตัวนั้นน่ะมันจังบ่ฮอดพี่เนาะ
ฮะ
อืมก็ว่าต้องผูกตรงเนี้ยถึงไม่เล่นอันนี้
ผูกตัวนั้นมันจังบ่ฮอดนี้ แล้วเฮาห้อยขาสี่ไหมโซ่ไหม
เออเดี๋ยวว่ากัน
มุดโซ่ยาวบ่
เออ
ตัวนึงห้อยตัวนี้ มาตัวนี้
ลอยกันมันหลุดซื่อๆเลย
อืม
ขามันก็ เส้นนึงนี่คือเส้นนึงก็ยาวไปพุ่น
อืม
สอดตัวนั้นไว้นั่นไอ้นั่น
เออ
มันยังย่างให้คุณได้ปล่อยตัวนี้มันย่างให้คุณได้ตัวคุณ
โอ้ หลายระบบเนาะ
ถ้าอย่างอื่นเขาก็ไปลอกโซ่ทั้งบนมันย่าง
จะให้ลูกเคยจะทดลอง
ให้หน้าไปโหลอยู่ทางคุณ
ทำไมมันรอ
ปลอดภัยแล้วทั้งหมด
อันนี้มันสโลปไปนี่เนาะ
เนี่ยมันสโลว์เป็น
ระหว่างผมกับพี่ดอกผมว่ามันสนใจพี่มากกว่า
สนใจดอกมันย่านได้
อืม
มันย่านถือถาดเล็กไอ้มันบ่มาดอก
เขานี่ทัดเล็กเลย ตัวนี้กัน ล็อกตัวนี้ เขาเบิ่งมันวิดไกลมันไดวิดบ่
มีหลักฐานอยู่เนาะ มีคลิปอยู่
นี่
บ่ไม่ดากมันอยู่ไสอยู่ซ้ำนี่บ่
สันประมาณนั้นแหละดะตูดมันอยู่ประมาณนี้แหละ
เออ
แต่ว่าข่อยจะเอาไปโซ่แล้วคิดไปคิดมาแต่คิดเล็กไปก็ได้
ย่านตัวเนาะลงปุ๊บมันจบเลย
แต่ขนาดไปโซ่ก็ เอา
โอ้โห
เอามัน โซ่ ของมันเลยอยู่เลยโซ่ก็อยู่ได้ของมัน
มันจะอยู่แล้วมันคอยมันหนักอยู่แล้ว
โซ่เสร็จแล้ว
ไอแบบล้างรถมันไหมพี่แบบมีแต่พอไหม
ฮะ
แบบมีแต่พอแล้วก็ลูดให้มันตึง
เกี่ยวลิงนะ
เออ เรื่องใดเล็ก
แต่แล้วแต่
แต่ขนาดอะไรวะ ขนาดเล็กๆยกมานะ ยังหนักเลย
เอาโซ่ได้สวยกว่า
สูก็ได้สูก็ต้อง
รู้สึกว่าเอา เก็บไปใช้ง่ายออกง่ายด้วยหมายถึงว่าถ้าติดไว้ตรงนี้เลย
บอกว่าส่วนกับตัวยู่มัดเลยก็เอาข้างๆให้เป็น
ตัวเกี่ยวเล่งอ่ะมือบ่
เกี่ยวเลย
เอาเกี๊ยวมันดีกว่า
นั่นล่ะมานี่ก็มาปัก
ของ
เออเกี๊ยวกอกันปั๊บเลยแล้วก็หมุนให้มันตึงจบ
แต่มันสมุนยากก็แค่นั้นล่ะถอยมาด้า
เห็นกัน
หนีบมือ
ไม่หนีบครับเพราะว่าคนไปแล้ว คนไปแล้วมันช้างถอยมาเนี่ยคนไปแล้ว ไม่หนีบหรอกว่าถ้าเขาไปนู่นก็ล็อกนู่นแล้วเนาะ ล็อกอยู่ตรงนี้ อันนี้เอาเขาชิดๆเลยนะลุง
ฮะ คิดหลายตีนมันนี่เจ้าสีเป็นไดมันต้องอยู่พี่ให้มันอยู่ค่า
นี่นะ
ให้มันนี่กั้นบ่ให้มันไปหอดคุณน้ำก็ดี
อาจารย์
แม่นบ่ล่ะอันว่าตำไอ้ตัวนี้มันก็แม่นเด้
อันนี้ซ้ำนี่เหรอเหลือซ้ำนี่เหรอ เอาให้มันเหลือซ้ำนี่
แหมก็เลยซ้ำนั่นแหละตีนก็เลยซ้ำนั่น นี่นะเห็นเสือกบ่น่ะเห็นเสือกบ่
อ๋อ อันนี้ก็นู่นเลยล่ะ
ปากแดงทั้งนี้นะ
แต่ว่าบ่งนี้แค่เดี๋ยวหนาๆเลยเด้อเอาไปออกเลย
มันก็หนาละพุ่น
เพราะว่ามัน
จบม.3 ก็อาจารย์เด้อ
รับน้ำหนักสร้างแต่บ่งนี้นะ
ม.3 อาจารย์สอน
ก็นี่เด้นี่ 10เส้นมันหนากว่านี่
เออ แต่ว่าบ่งนี้ก็บ่บันไดก็
นี่ก็ท่วมนี่เลย
นี่ก็ไปเน้นบ่งนั้น บ่งนี้ก็ไปเน้นบ่งนั้นบ่งสร้างมัน
เฮ็ดบ่ไดขึ้นยามใดครับ
อันใด
เอาบ่ได้เฮ็ดสไลเดอร์บ่
ยังสไลเดอร์
บอกว่าแม่นเพิ่นสิเอาแผ่นเรียบมาสไลเดอร์สไลเดอร์ทางพุ่น
อ๋อ ที่ว่าจะกี่วันแล้วนี่ไฟ สีส้มหนึ่งสองหัวกลาง
กี่วันแล้ว
สาม
เป็น สีขาว
พัดลมบ่
พัดลม
กล้องวงจร
พัดลมสั่งแล้วบ่
ใส่
พัดลมก็ต้องเอา
ใส่ไฟสามดอก
ต้องเอามาแม่พัดลมอยู่ติดหม่องใดก็ได้เอาว่า
พัดลมติดนี้นี่
อะ
นี่ยิ่งมานี่
ติดน้ำเสาพอดีบ่
ฝั่งนู้นดีเหรอฝั่งนู้นดีกว่า
โอ้เสามันสิฮอดบ่
พัดลมใหญ่
ถึงอยู่
ฮอดแล้วเนาะ
พุ่นเสาพุ่นบ่ฮอดผีนะ
แม่นเขาก็เพื่อ
แอม
ปลอดภัยอยู่อย่างนั้น
นี่แม่เนาะ
แอมข้างติดแอร์
อ่ะ
บ่คันเทิงๆนี่พอดี ลงมานี่
เอาแบบใดแบบ
แบบเก่าอะ
แบบเดิม
แบบนี้
อ่า ให้มันยิงมันนี่เวลามันนอนทำแบบนี้ เวลานอนอะยิง
โซว่าข้างๆเหนือไหมตรงนี้ถ้าเกิดว่านี่กระโดดเล่น
พูน เขา
โอ้โหไม่ได้ติดตรงนี้ติดตรงนู้นนู่นนู่นนู่น
อ่ะแล้วแต่คุณ
ไอ้ที่มันติดตรงนี้สร้างเลนโอ้
ไปติดทางไหน
นี่ตรงนี้แล้ว ยิงมัน
ซ้ายมานี่
เออ
มองมันนอน
มาติดจังซี่ล่มแห้งบ่ไอ้
มันต้องอยู่ศูนย์กลาง
มันซอยได้อยู่บ่
ฮะ อืม
บ่พัดลมหรอกมันซอยได้อยู่บ่
ได้ตอนคืนยุ่งบ่
ระบายอากาศดี
ระบายอากาศดี
เวลาเอาอ้าว
ลองลองไปยืนเบิ่งเวลา อันนั้นน่ะมันพัด
อันนี้มันสองใบพัดเนาะอันนี้มันสองใบพัดนี่
เย็นน่ะ อ่า
ต้องเอา ลายใบพัดนี่อันนี้มันไอระบบไอน้ำมันก็สองใบพัดนี่เนาะระบายใบพัดไอน้ำมันก็บ่ออก
แล้วให้เขามาติดกล้องเพิ่มอีก
12ตัว
กล้องวงจร
ติดหมอไว้หลายนำ
ติดมานี่
<laughs> เดี๋ยวหลุด
ตรงนั้นยิงมานี่
ขี้คร้านนำหา
ยิงมานี่พอดี
ติดไว้กับคอไว้เลย
เวลา
ไม่เราติดเองก็ได้ติดในแอปอะ
ที่ บ่เวลา
ซื้อมาใส่แล้วเสร็จ
ทัดเหล็กกับ <laughs> ติดกัน
หลุดไม่ได้หลุดไม่ได้ เดี๋ยวเป็นคนดัง เดี๋ยวเป็นคนดัง นี่ นี่นี่คือว่า
นั่นคนดังผู้ใดคนใส่ฟืนน่ะ
ลาดพื้นแล้วก็เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม น่าจะเสร็จครึ่งหนึ่ง
คัดอยู่บ่ คัดแบบใด
ฮะ
คัดเป็นมุงใด
ล็อกใส่กูว่า
คัดอะไรยัง
คัดแต่มุงนี้บ่
ล็อกอีกซะกูว่า
คัดหมดเลยเหรอ
คัดหมดเลย
ว่าตัว
เออ
มื่นบ่ตั้ง
บ่มื่นบ่มื่นข่อยไปเบิ่งมาแล้ว
บ่
เจ้าไปเบิ่งของไผมา
ข่อยไปเบิ่งสวนนงนุช ข่อยคิดว่าเขาเฮ็ดเป็นดิบๆเขา
บ่ไอ้นี่ คัดน้ำก็
สวนนงนุชสร้างเขามันได้เลี้ยงจั่งซี้บ่ของสร้าง
บ่แม่นคือว่าเขาลาด ในตรงโล่งใหญ่ไหม
อ่า
เขาคัดมันหมดเลย
แล้วลูกน้องเจ้านั่งมา
บ่อันนี้คัด
มักมาขัดขี้ไคลบ่บัด
อืม
มัก
แม่นบ่
เออ
โอเค
คัดได้อยู่สมมุติแถวพุ่นคัดก็คัดได้คือกัน
ขัดก็แล้วไป
เออคัดนี่
ขัดมันแล้วต้องมานั่งขัดขี้ไคลอีกทุกรอบอีก เหี่ยวช้างแหน่อิหยังแหน่ม้ามันแล่นมื่นเหี่ยวช้างหัวแตก
ลื่น
แต่
อีหลีบ่ได้เจ็บญ้อนช้างดอกเบิ่งทรง
ถ้า มันล่าง คือลงอีเขียวมันก็บ่เป็นหยัง
เจ็บตัวสร้างอีแหละสร้างมันหายใส่มันก็ มึนขี้
ก็
บ่เฮาคัดไป
ไคลน้ำ แบบ
สร้างยังไปยังมาอากาศที่เรา
หัวฟาดเข้าเสาเลย
เป็นยังนะ
เป็นคุยนะ
เป็นคุยมาเป็นโพเล็กเล็กโพ
มองมันล่าง
เป็น
คือพวกนี้มันน้ำไหลมีทรายดินก็ธรรมดา บ่ตันดอก
คำว่าเอาขี่ข้างกันอยู่
ฮะ
ขี่ข้าง
เอาก็เฮ็ดนี่น้ำแกงไว้ก็ขี้สร้าง
บอก
แต่มันมีเศษหญ้าเศษอะไร
มันก็สิ
ไม่มันต้องขยันฉีดน้ำนะผู้ชม
อะไรนะ
ฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำ
คิดน้ำ
แต่ว่าถ้าเจ้าสิเอาไอ้อันนี้มา
ให้มัน ฉีดใส่หูน่ะหูที่มันปิด
เวลาลาดพื้นออกมานี่จังซี่ไหม ตุ๊บไปซื้อไหมให้มันเป็นห้องน้อยๆนะ ไป
มันก็ได้คือกันคันสิเอาก็ได้คือกันก็คือว่าหนึงนี่ยันนั่นซื้อถ้าเฮ็ดแบบล่องแบบธรรมดามันแบบอยู่พุ่นมันก็ได้คือกัน
บ่เป็นหยัง
ก็มงล่างพุ่นก็มันก็คือกันแหละเนาะ
มันบ่มาตรฐาน
แม่น
อะไรไป
มงล่องนั่นก็ย่านว่าหนึงถ้าเฮ็ดแบบนั้นมงล่องมงหันย่านมันนั่นเวลามันตีนนอน
ถ้าเจ้าสิว่า พี่สิเอาบัวเขียวมาจอดนี่ถ้าพี่ย้ายป้ายเหลืองเอานี่มีความผิดเลยเดะนะ
แม่นบ่ แล้วก็ตีโค้งไว้พุ่นเนาะเอาพุ่น
ลำบากป้ายเหลืองอีกเลยเด้
ตามนั้นนะครับผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ 59.99%
แน่คำบอกของอันนี้มันขึ้นอีกแล้ว
อันนี้ก็ ลาด ขัดมัน
มันไม่99.99
ต่อหม้อเสร็จก็น่าจะเอาดินอีกรถหนึ่งมา เคลียร์
ว่าสิขุดลงหันก็บ่ขุดบ่ได้
เป็นอย่างเมื่อยแข็ง
ฮะ
ซีเมนต์มันเข้าบ่
ตีมันเข้าบ่ได้เด้สิไป
อ๋อ
เอาไอ้รถนั่นน่ะ
รถอะไร
รถอะไรที่เขามา
โอ้มันไม่มีแถวนี้ ขุดดีปานนี้แต่ไปซื้อรถก็ยังเสาไฟฟ้าเนาะ อันนี้นะรถขุดเสาไฟฟ้าไหม
นี่แมคโครหน่อยอยู่หม้องรีสอร์ทนี่
เขาจ้างมาก มีแต่แมคโครวัดเหรอแล้ว
เพราะว่า
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ